ฟ้าฮ้องต่ำก้ำฝ่ายเมืองนคร มาออนซอนคนเฮาคิดบ่เซายามนี้ มาออนซอนนำหนี้ ธกสแท้น้อแม้ สหกรณ์ก็แฮ่งจ้อรอท่าสิส่งคืน ชาวนาเอ๋ยยามใดเฮาสิฟื้น มายืนเบิ่งเดือนดาว คิดถึงคราวความหลังพ่อแม่เฮาแต่คราวกี้ เพิ่นบ่เคยมีหนี้คือเฮาดอกยาแม้ เดี๋ยวนี้แหมมีแต่หนี้ล้วนๆ กวนใจแท้บ่ได้นอน จั่งสะออนคนรวยพุ้น นอนวังหลังบักใหญ่ ชาวนาไทยมีแต่หนี้เต็มทีแล้วอีแม่เอ้ย สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผู้ข้ายามมื้อแลงคือเก่านะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ควายเข้าคอกเนาะครับ ป่ะบัดนี้ผมสิพามาเบิ่ง เพิ่นบอกว่ามีควายงามโตบักใหญ่หนึ่งว่าซั่น ป่ะไปเบิ่งครับว่ามันสิงามส่ำใด ควายคอกนี่นะครับ มาเบิ่ง ป๊าด สมคำล่ำลืออีหลีตัวเนาะครับ แม่บักใหญ่หนึ่ง ช้างหรือควายเนาะบาดนี้อันนี้ งามแท้เนาะ ครับ ผมสิพามาเบิ่งข้างๆเพิ่นเนาะ ป๊าด ควายตัวนี้น่าสิสูงประมาณร้อย ร้อยสี่ สี่สิบขึ้นอยู่เนาะครับเนาะ คิดว่าร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ดอกครับ โอ้ เจ้าของคือเลี้ยงได้ดีแท้เนาะบาดนี้เนาะ ทรงเบิ่งคือสิท้องอยู่เนาะครับ เพิ่นคือสิมีเหล่ามีกออยู่ดอกผมว่า อันนี้คือตัวแรกของเพิ่นเนาะครับ มาเบิ่งตัวที่สองบัดนี้ ตัวที่สอง โอ้ หน้าตางามแท้ เจ้าของเพิ่นว่าเอามาใหม่เนาะครับ โอ้ ตัวใหญ่คือกันตัวนี้ อันนี้คือสิ คือ คือสิมีลูกแรกเนาะครับ เจ้าของเพิ่นกำลังกรีดยางอยู่เนาะครับ บ่ได้ถามเพิ่น อ๋อ มาเบิ่งตัวที่สามบัดนี้ ตัวนี้ตัวล่าสุด ที่เพิ่นบอกว่าเอาเข้ามาในคอกใหม่เนาะครับเนาะ ก็ยังบ่อ้วนปานใดเนาะครับ ยังบ่อ้วนปานใดแต่ว่าตัวบักใหญ่รูปร่างดีขนาดเลย สูง ตัวนี้สูง แต่ว่าก็ยังบ่อ้วนส่ำใดเนาะครับ สู้ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้ ท้องใหญ่ล่ะคือสิใกล้คลอดแล้วเนาะครับ ท้องบักใหญ่นี่ คอกเพิ่นก็สะอาดสะอาดเนาะครับ เพิ่นมีการจัดการดีอยู่ เพิ่นมีรางฟางครับ ให้ควายได้กิน มีสระน้ำ จะพามาเบิ่งทางท้ายเพิ่นเนาะครับ โอ้ย ให้เบิ่งหน่อยเด้อ ให้เบิ่งหน่อยเด้อ ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะครับ สงสัยใกล้สิคลอดแล้วเนาะครับ มื้อหน้าผมจั่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะครับ ใกล้ๆ เพิ่นสิคลอดพู้นแหละ ผมจั่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับ วาจาใดบ่ม่วน คำเว้าใดบ่ม่วน ผู้ข้าก็ขอกราบขอโทษขออภัยเนาะครับ สวัสดีครับ